รับยายน้อย ยายน้อยมาจากเมืองเลย ยายน้อยมาเยี่ยม ยายน้อยมาแล้ว ยายน้อยมาจากเมืองเลย ไม่มีตาเดชแล้ว ยายน้อยก็มากับกรสองคนกับน้องกาย มาเยี่ยมหลาน เอาของกินมาให้ ยายน้อยหวัดดี ยายน้อยหวัดดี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 ครับหรือยังหวัดดีครับ
จ้า จ้า
นอนไหม
ร้อนมากเลย
ถ้านอนจะเก็บรถให้จะได้ขยับรถ
เนี่ย
นอนบ่ค้างหรือบ่ค้าง
บอกค้างบอกค้าง
บ่ค้างบ่ขันสั้นกระจดหน้ามานี่น่ะ
ขึ้นมาบานที่ไหนโอ้โหโล่งเหรอ
มีข้าวอะไรขึ้น
ไปไปไปเป้ต้มต้มปลารอแล้ว
โอ้ใช่
ข้าวกายเอาข้าวลงให้ยายทำยังไง
เออ
ต้มปลารอแล้วล่ะ
เดี๋ยวเอาข้าวเราก่อนลงก่อน
เอาเอานี่ไปใส่ก่อนได้ไปใส่กระติกก่อนไป
เอาขึ้นไป
มีกระติกเหรอ
กระติกน้ำแข็งนะ
หิวไหม ต้มปลารอแล้วล่ะ
เนี่ยเข้าเฮียเลย
เออมันเอาเนี่ยใส่ฮะ
เอาไปเอาแก้วมาไป
ของฝาก
ไป
ไก่นี่ไงจะไก่จะกินมาม่า
เอาเอาเอากระติกมา
เออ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 กินมาม่าเหรอ
เอากระติกมาไปไกล เอากระติกมาใส่น้ำแข็ง
หาพริก
เต็มบ้านเลยเป้เอ้ย
โอ้ เขาเฮือกไข่เฮือก
เกมก็ฮึกก่อนก็ฮึกเก๋ก็ฮึก
ก็ แกงเพื่อเขาไหนอะ
เกมได้ตั้งหมื่นสามวะ
โอ้ เอามาจากไหนล่ะ
ก่อนบอกมันซื้อเล่นๆไป
แก้มได้คนเดียวหมื่นสาม ก่อนได้เท่าไหร่
สองพันสองเบิดห้าร้อย
เก๋ก็ได้หมื่นกว่ามันได้สักหน่อย
ตัว ก่อนบ่เกมเราสามตัวเจ้าของสามตัวตรงบ่เอา
อันนี้ข้าวสาร
ของก่อนนะสามตัวตรงว่าเกมแค่สามตัวตรงแล้วของบ่เอาเอาห้าสองสามบอกมันสามห้าสองวันในเกม
อ๋อ
เกมได้สิบตัวสิบได้ตัวตรงได้ตัวต้นสองตัวอย่าลืมซื้อ
ก่อนเอามาจากไหน
มันมันเลขที่
ฝันฝันฝันได้กี่บ้านฮะ
มันที่คิดแต่งวดที่ก่อน
บ้าน
สามตัวตรงๆเลยเนื้อออกนะ
ห้าสองสามเออแล้วมันออกกลับแก้มไปซื้อหมุนไปแล้วมันได้ตัวตรงพอดี
มันเลขที่ห้าสองสามในกรณี
เราฝันว่าจังไหน
ฝันก็ซื่อๆเนาะเราต่อมาเฮ็ดห่างอยู่บ้านเขา
ฝันเห็นมาบอกนี่ ต่อไปเห็นทางเข้าบ้านมันฉันบอกไปเบิ่งไงฮะ
ถามว่าบริเอาไว้
อู้อย่าลืมไปไหว้เหอะเนื้อสามตัวตรงบ่เคยเห็น
ตัวใหญ่ เออ ตัวใหญ่ไปอยู่ในบ้านมันมาโดนไงนะโอ้คนหัวลุก
เก๋หมื่นกว่าแก้หมื่นกว่าปอน
อืม
เก็บฮอตเก็บฮอต
เนี้ย
ปอนบ่ได้เอาบ่ได้ยินน้ำมันบอกกันเมื่อวานนี้มั้ง้
อุ ยปอนได้แก้มได้หลายกว่าหมู่บ่
อืม
เออก่อนบอกกันสามตัวเนาะ
มันซื้อในเว็บสิบต้นสิบสิบบาทได้หมื่น
ขันร้อยคูณร้อยอะเนาะ
วันนี้นั่นตดอีก
บอลบ่เห็นซื้อได้หลายบ่ซื้อตัวละสี่สิบห้า
ว่า
มีผักอีตู้บ่ คันบ่มีได้เก็บ
เอาแก้วมาลูก
อ่าบ่มีไผตัว
นั่นน่ะ
กระติกใส่น้ำแข็งกับไปลูกไป เร็วๆ
เก็บแมงลัก ไปใส่แกงขี้เหล็กให้ยายน้อยกิน ทำกับข้าวรอแล้วล่ะ แต่ว่ายายน้อยอยากกินอันนี้
ตำส้มกินแซ่บ กิน
ยายน้อยน่ะจำทางเก่งจังเนาะ ยายน้อยเก่งกว่านักกรอีก
ก็เคยมาแล้วพวกนี้ก็จำว่าได้นี่ก็ได้
โอ้ยยายน้อยพอเลยไปแล้วยายน้อยรู้บ่เลยบอกให้มันกลับรถบ่
อืม ว่า เข้าไปวงบางบัวทอง
คือเข้าเมืองไปเรื่อยๆเห็นบ่
อืมเขาเขียนไว้แค่ลายไม่อย่างนี้อ้าวบ่แม่นแล้วเนี่ยปะ มีทางถึงเต็มอ้าว
จำไว้เลยคันบางบัวทองเลยไปแล้ว
เขาว่านะ
อันนี้นะมันติดบางบัวทอง
เขาว่านะ
คันบางใหญ่แห่งลึกเข้าไปอีก
อืมเนาะ
บางบัวทองบางใหญ่
ไปไปไปเลยจอดถามมันไหลเดอร์เรา ถ้าจะเข้าลาดหลุมแก้วต้องไปกลับรถตีเข้าเส้นบางปะอินใหม่มาก่อนว่านะอ้าว ไปก่อนไปหามันกลับรถกัน
สวัสดีครับอ่ะหวยไม่ถูก
ไหนกระเป๋ายาอยู่ไหนแล้ว
นู่นจัดดูซิว่าลืมไหมในกระเป๋ามีอะไรครบไหม
ไม่อันเขียวนะอันเขียว
นั่นน่ะอยู่ในนั้น จะได้พายอันนั้นเลยไง
เนี่ยไอ้นี่บอก
เออ
เออให้ฝนตั้งเอาไป
อืมอืม
ฝนมาแล้ว
เวลามาก็ล็อกไว้
มาเข้าบ้านก่อน
ไปเข้ามาก่อน
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำแล้วล่ะแค่ไปเที่ยว
มานั่งนี่ก่อนเร็ว นั่งนี่ก่อนค่อยไปฝนตก
เอาไปให้นครก่อน
โอ้โหกินยี่สิบบาทเหรอ
อืม สิบบาทก็ได้เยอะยี่สิบบาทแก้วบางใหญ่นะกินหมดไหม
ไม่เรานั่งอยู่ตั้งนานอ่ะไม่ตก
อืม
ส่งรถมาก่อนภาษายากละเอียด
ไอายุนตกก็แหงเนาะเผาแล้ว
มาจากเมืองเลยจ้า มาเยี่ยมหลาน กายหวัดดีหรือยัง กอดก่อน หอมแก้มข้างนี้ หอมแก้มข้างนี้ จูบปาก จูบหน้าผาก กอดกัน
ต้องพาไปกลับรถก่อนไหม
บายบาย
เออ ไปกลับรถมารอก่อน
ไปกลับรถก่อนแป๊บเดียว
บายบาย
กลับรถมารอ จ้ะ
บายบาย
กลับเร็วจัง ไว้เจอกันตอนไหน
ไว้เจอกันปีหน้า
ตอนไหน
มกรา
น้องกายหิ้วตะกร้า
อืม
มาต่างอันใหญ่ไว้ให้น้องไปถือ
ไม่จะกันถือเอง
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องถือ
เออป่ะ
มามันจะหล่น
ไม่หล่นหรอก หลอดนะก่อนก่อน อุ้ย ก่อนจะ ไม่มาเลย
ห้องปอนนั่นเอาไป
ยายน้อยบัดดี
จ้ะเออโชคดีลูกเออ
อืม
บ๊ายบาย
เนาะ โชคดีลาบอยู่บ้านกันเลยเนาะ
มาดูดุเด้อมาดูดุเด้อ
ใส่ขนาดมาปะเนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออ
กลับแล้ว
ทำไมรถหน้ารถ
มาอีกนะ
อืมค่อยมาทำนั่นให้เอา
บาย
มาอีก
เตรียมมัน
บ๊ายบาย
บาย
ประมาณเตรียมคน
จ้ะ น้องกายขึ้นก่อน
บ๊ายบาย
จ้ะ
อยู่มา
มาอีกนะ
ตาเฮ็ดเวียกอย่างเลี้ยวเฮ็ดนาเฮ็ดอย่างเลี้ยวไป บ้านเก้า
เออเออจัดอย่างนั้นแหละไม่ต้องขนลงละ
มันน่าเอาตะกร้าวาง
ไม่ต้องขนลงแล้วตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่ ยายวางเออเอาให้รอ
แล้วตอนนี้
ได้เอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้หมุนหัวก็ได้ผ้านั้นน่ะ
อืมเอาเอาหมุน
เออเอาทำแทนหมอนก็ได้น่ะเออ
แล้วจะเอาตีนไปทางไหน
นี่เลยเอามาเลย
เอานั่งไปก่อนไม่ต้องนอนอยู่
อืม
นอนไม่ได้
อืม
เดี๋ยว ปิดก่อน ไปแล้วยายน้อยไปแล้ว